ตรงนี้แหละไม่มีใครเห็น อร่อยสุดๆไปเลย ฉันน่ะชอบแคะขี้มูกมากินเพราะรสชาติของมันเค็มๆมันๆโคตรอร่อยเลย รอบเนี้ยฉันไม่ได้แคะขี้มูกนะแต่ว่าฉันยังได้ขนจมูกติดมาด้วย ฟินมาก มิวกี้ทำอะไรอยู่หรอ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรฉันก็ชมนกชมไม้ไปเรื่อยแหละว่าแต่ทำไมจมูกเธอเหมือนมีเลือดออกเลยอะมิวกี้เป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อไม่มีอะไรหรอกแค่เลือดกำเดาไหลแค่นั้นเองปล่อยไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็หายว่าแต่พวกเธอมีอะไรหรือเปล่าฉันว่าจะชวนแกไปเล่นบ้านฉันน่ะไปดิไปดิ มิวกี้รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำกับขนมมาให้กินโอเคจ้าเดี๋ยวฉันไปช่วยนะ ไปกันหมดแล้วถ้าอย่างนั้นฉันขอแคะขี้มูกสักหน่อยเถอะ ก้อนเบ้อเร่อเท่อเลยปั้นเป็นก้อนกลมๆนิดนึงแล้วก็กิน อร่อยฟินเวอร์เธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่าเห็นสิเต็มสองตาเลยทำไมมิวกี้ต้องกินขี้มูกด้วยอ่ะอีจะอ้วกนั่นน่ะสิทำไมฉันต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยอ้าวพวกเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเพิ่งมาอ่ะขนมน่ากินจังเลยแกะเลยแกะเลยฉันจะกิน อ่ะกินสิอีได้กินแล้วขอบใจนะ อร่อยจังเลยพวกเธอไม่กินด้วยกันเหรอทำไมพวกเธอไม่กินขนมกับฉันน่ะฉันมาบ้านเธอแล้วยังกินขนมของเธออีกฉันเกรงใจจังเลยเธอกินเถอะฉันไม่ค่อยหิวอ่ะแล้วเธอล่ะกินด้วยกันไหมฉันก็ไม่หิวเหมือนกัน ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ รอฉันด้วยสิ อ้าวไปกันหมดเลยเหรอเนี่ย เธอลองคิดดูสิใครจะกล้ากินขนมห่อเดียวกับมิวกี้อ่ะภาพที่มิวกี้แคะขี้มูกมากินยังติดตาฉันอยู่เลยนั่นน่ะสิพวกเธอเห็นฉันแคะขี้มูกมากินจริงๆหรอมิวกี้คือว่าพวกเราเห็นเต็มๆตาเลยฉันขอร้องแล้วนะพวกเธออย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังได้ไหมฉันอายอ่ะก็ได้พวกเราจะไม่บอกใครแต่ว่าเธอต้องเลิกแคะขี้มูกมากินนะยิ่งถ้ามือเราสกปรกก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่เชื้อโรคจะแพร่กระจายเข้าสู่ร่างกายเชื้อแบคทีเรียบางชนิดทำให้เกิดท้องเสียได้ด้วยนะต่อไปนี้ฉันสัญญาฉันจะไม่แคะขี้มูกมากินอีกพวกเธออย่ารังเกียจฉันเลยนะถ้าพวกเธอไม่เล่นกับฉันฉันก็ไม่มีเพื่อนอีกแล้วได้สิถึงเธอจะกินขี้มูกแต่เธอก็ยังเป็นเพื่อนของเราที่พวกเราห้ามเพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพเธอนะมิวกี้ขอบใจนะที่พวกเธอหวังดีกับฉัน ฉันน่ะชอบแคะขี้มูกมาก แคะเสร็จฉันก็แปะขี้มูกไว้ตามผนัง ประตู กระจก หน้าต่าง โต๊ะ หรืออะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ ถามว่าอายไหมเวลาที่ฉันแคะขี้มูกแปะตามที่ต่างๆ บอกเลยว่าไม่ ทำอะไรอยู่หรอ ไม่เห็นหรอว่าฉันแคะขี้มูกอยู่ นี่แน่อีเอาขี้มูกมาแปะฉันทำไมอ่ะน่าเกลียด น่าเกลียดตรงไหน ใครๆเขาก็มีขี้มูกหมดนั่นแหละ หรือว่าเธอไม่มี แต่ฉันก็ไม่เคยแคะขี้มูกมาแปะคนอื่นแบบเธอนะ เออ ฉันล้อเล่นเฉยๆนะต่อไปฉันไม่แคะขี้มูกแปะเธออีกก็ได้ มาแล้วจ้า พวกเธอสองคนรอฉันนานไหม ก็ไม่เท่าไหร่หรอก งั้นเรามาเริ่มติวหนังสือกันเถอะ แต่ว่าก่อนติว ฉันขอฝากหนังสือแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปหาของมาให้พวกเธอกินก่อน ฉันไปด้วย ไปกันหมดเลยเหรอ แคะขี้มูกต่อดีกว่า กระดาษทิชชู่อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ ถ้าอย่างนั้นเราแปะขี้มูกใส่หนังสือไปก่อนละกัน มาพวกเธอเรามาเริ่มติวหนังสือกันเถอะ อีขี้มูกใครเนี่ยเต็มหนังสือฉันเลยอะใครมาทำอะไรน่าเกลียดแบบนี้เนี่ย ดูสิมีขี้มูกเต็มหนังสือฉันทุกหน้าเลย ขี้มูกเธอหรือเปล่า เธอยิ่งชอบแคะขี้มูกอยู่ บ้าน่ะไม่ใช่ฉัน แกดูสิแคะขี้มูกอีกแล้วอะน่าเกลียดจังเลย นั่นสิไม่อยากอยู่ใกล้เลย พวกเธอกระซิบกระซาบอะไรกันหรอ เปล่าเปล่า ยังจะมาเปล่าอีกฉันเห็นนะ อย่างนี้ต้องเดิน นี่แน่ ดีดขี้มูกใส่เลย นี่แน่ อีเธอทำอะไรของเธอเนี่ยเอาขี้มูกมาแปะฉันทำไม เลิกทำอะไรที่น่าเกลียดแบบนี้สักทีได้ไหมฉันขอร้อง อยากโดนเหรอ ได้เดี๋ยวฉันจัดให้ นี่แน่ อีจะอ้วกไปให้พ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าฝันนะว่าจะหนีฉันพ้น นี่แน่ โอ๊ยเลิกเล่นสกปรกแบบนี้สักทีได้ไหม ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ พวกเธอโกรธฉันจริงๆหรอ ฉันแค่หยอกเล่นเอง ก็ใช่นะสิ ใครจะไม่โกรธ ดูเธอสิ เล่นแค่ขี้มูกมาแปะคนอื่นเขาอะตัวเธออาจจะสนุก แต่ว่าคนอื่นเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเธอ ขอโทษขอโทษ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ยกโทษให้ฉันเถอะนะ ครั้งที่แล้วเธอก็พูดแบบนี้ สุดท้ายเธอก็ยังทำ ต่อไปเนี้ยถ้าเธอยังทำตัวแบบนี้อีก ไม่ต้องมาเล่นกับพวกเราเลย เราไปกันเถอะปะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป ฉันขอโทษได้ยินไหม